ในวันนี้จะพาไปขึ้นภูครับ ประมาณสองกิโลไปกลับ ตามขึ้นมาครับ นี่ จะพาไปลุยป่า
ติดเยอะ ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นละ เมื่อก่อนอเมริกาไม่ติดเด้ จีนติดเด้ แต่อเมริกาบอกว่ามีวัคซีนเยอะ
นี่คือการเดินออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก เพื่อความแข็งแรงของร่างกาย ตอนนี้พวกเราเดินกันมาได้ประมาณสามร้อยเมตร ความเหนื่อยยังไม่ปรากฏ เรายังกำลังชั่งใจอยู่ว่าเราจะไปซ้ายหรือขวา ไปขวานะครับ หัวหน้าทีมไกด์ของเราครับ แนะนำ
ไปขวาไปขวา
ไปขวา ขวาคือทางนี้เหรอครับ นะครับ ไกด์ของเรา ประสบการณ์เดินป่ามาประมาณ เจ็ดปีครับ เจ็ดปีสี่เดือนครับ
หลงทุก ทิศ
ลงทุกทิศ ฮิตทุกเพลง เขาคือหนึ่งในผู้พิชิตภูกระดึง ส่วนผมคือผู้ติดตามครับ เพราะผมชอบตาม คนที่ดูคลิปนี้จะจะได้ยินเลยนะครับว่าผม ลักษณะการเดินผมจะไม่มีเสียงหอบเลย ส่วนเขานะครับ ยิ้มเฉย เศร้าแฮบแฮบ แล้วเราก็มาถึงจุดพัก ซึ่งเป็นถ้ำพระ ถ้ำลอด ที่เล็กที่สุด หรือใหญ่ที่สุด ของบริเวณนี้ผมก็ไม่รู้ ศึกษาข้อมูลแล้วนะครับ
ที่ไปถ่าย
สำหรับสายลุยอย่างพวกเรานะครับ ป่าลึกแค่ไหนเราก็ไป เออ มัวแต่ถ่าย ไกลแค่ไหนเราก็ไป นี่ระดับความสูงน้องๆภูกระดึง ซึ่งเราพิชิตกันมาแล้ว น้ำที่เตรียมมาประมาณสองแกลลอนนะครับ เหลือครึ่งถัง เพราะเราเททิ้งหมด ข้างบนจะเป็นหลังแปรนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ตอนนี้จะเป็นสามแยกนะครับ อีกไม่เกินสองปีข้างหน้าเราจะติดไฟเขียวไฟแดงแยกนี้ครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ นี่ นี่ครับ สามแยกนี้มามาถึงตรงนี้ระวัง อันตรายนะครับ มองซ้ายมองขวา เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่วิว ชมบ้านชมเมือง
โอ้เผาอีกแล้ว
นี่